สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงนะครับทำนายดวงตามกลุ่มธาตุและกลุ่มดาวราศีวันนี้เราจะพูดถึงชาวธาตุลมครับราศีเมถุน ราศีตุลและชาวราศีกุมนะครับเรามาดูคำทำนายนะครับและดวงชะตาความรักนะครับของชาวราศีเมถุนครับว่าดวงชะตาความรักนะครับและความสัมพันธ์ของคุณวิธีเติมเต็มความหวานให้กับชีวิตคู่นะครับสำหรับชาวธาตุลมแล้วคุณจะมีวิธีการอะไรที่จะทำให้ความรักมันขับเคลื่อนได้ดีบ้างและมีเหตุผลอะไรบ้างมาดูคำทำนายกันเลยครับผมจะเป็นทั้งหมด3ใบนะครับในหัวข้อนี้มาดูคำทำนายกับเรื่องของความรักนะครับของชาวเมถุนตุลกุมนะครับว่าวิธีเติมเต็มความหวานของชาวเมถุนตุลกุมเป็นเรื่องอะไรบ้างนะครับวิธีการเติมของเขาเองจะทำด้วยวิธีไหนมาดูคำทำนายครับลำดับแรกนะครับผมตอบเลยว่าสำหรับชาวเมถุนตุลกุมจริงๆแล้วเนี่ยชาวเมถุนตุลกุมเป็นชาว ธาตุที่โรแมนติกมากๆครับผมต้องบอกเลยว่าเป็นชาวธาตุที่พร้อมที่จะอุทิศใจเพื่อความรักมากๆอุทิศความรู้สึกเพื่อความรักอุทิศใจเพื่อความรักเป็นชาวธาตุที่โรแมนติกเป็นชาวธาตุที่มองใครในความสัมพันธ์ได้ในระยะยาวนะครับแม้ความสัมพันธ์ของคุณจะดูเป็นคนที่เจ้าชู้เป็นคนที่มีลูกเล่นกับเรื่องของความรักก็ตามแต่วิธีการเติมความหวานของคุณคือการสร้างความเชื่อมั่นสร้างความไว้ใจสร้างความน่าเชื่อถือสร้างความรู้สึกในเชิงของคำว่าครอบครัวอย่างยาวนานแปลว่าในกรณีเดียวกันเนี่ยชาวธาตุลมเนี่ยเมถุนตุลกุมเนี่ยเด่นชัดมากว่าตัวคุณเองจะให้ความเชื่อมั่นกับเขาให้ความไว้วางใจในความเป็นเขาตั้งความหวังตั้งความหมายในอนาคตเพราะระยะทางสำหรับความสัมพันธ์มันมีความหมายเสมอสำหรับคุณครับโดยเฉพาะคนที่อยู่ในฐานะแฟนคู่รักคู่ครองคนในความสัมพันธ์นะครับหรือคู่ชีวิตกันแล้วนะเวลานี้ผมตอบเลยว่าคุณจะยั่งยืนกับความรักของเขาไปตลอดเพราะชาวเมถุนตุลกุมหากได้จริงจังและลงหลักปักฐานกับใครแล้วมักจะไม่ค่อยมีเรื่องของการเลิกลาหรือจบลงครับเพราะตัวคุณเองเป็นคนที่จริงจังกับเรื่องของความรักมากและรักครอบครัวมากๆครับลำดับที่2รองถัดมานะครับมันคือเรื่องของความยืดเยื้อและความยาวนานแต่กรณีเดียวกันเนี่ยยืดเยื้อและยาวนานตรงนี้มันคือการเติมเต็มความหวานเรื่องอะไรนะครับมันคือการ support ความรักอยู่เสมอมันคือการให้คุณค่าความรักอยู่เสมอมันคือการให้ใจกับเรื่องของความรักอยู่เสมอมันคือการไม่เบื่อคนในความสัมพันธ์เลยมันคือการเติมเต็มความรู้สึกชุ่มชื้นในหัวใจเนี่ยอยู่เสมอนะครับเติมเต็มความชุ่มฉ่ำความชุ่มชื้นนะครับเป็นคำพูดที่หวานเป็นคำพูดที่โรแมนติกได้ไปเที่ยวสถานที่ที่โอเคก็จะมีความรู้สึกที่ดีต่อกันและกันผมต้องบอกเลยว่าชาวเมถุนตุลกุมเนี่ยเป็นชาวธาตุที่มักจะชอบท่องเที่ยวมากๆนะครับยิ่งท่องเที่ยวยิ่งทำให้ความสัมพันธ์มันพัฒนาเร็วขึ้นมากๆรวมถึงคนที่มีคู่มีครอบครัวมีคู่ชีวิตนะครับหรือว่ามีแฟนแล้ว ผมตอบเลยว่าพาครอบครัวไปท่องเที่ยว พาครอบครัวไปเปิดโอกาสอะไรใหม่ๆในชีวิตเนี่ยจะทำให้คู่ของคุณเติมเต็มความหวานและเติมเต็มความรักได้มากยิ่งขึ้นครับลำดับสุดท้ายเองเนี่ยผมบอกเลยว่าตัวคุณเองเนี่ยรักความเป็นตัวเองมากๆและเป็นคนที่มีรสนิยมดีมากๆการเติมเต็มความหวานให้กับชีวิตคู่นะครับของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมเนี่ยมันคือเรื่องของบุคลิกภาพมันคือภาพลักษณ์มันคือความดูดีมันคือความสวยงามมันคือภาพลักษณ์ของครอบครัวที่ดูดีมันคือการมีแฟนที่น่าไว้วางใจและเป็นคนที่ดูดีนะครับเช่นเป็นคนหล่อคนสวยคนดูดีคนแต่งตัวเก่งนะครับคนมีรสนิยมดีจะเป็นอะไรที่เติมเต็มความรู้สึกของชาวเมถุนตุลกุมได้อย่างหมดจดนะครับชาวเมถุนตุลกุมเนี่ยมักจะมีเรื่องของแฟนความรักคู่ชีวิตหรือว่าคู่ครองหรือว่าคู่สมรสเนี่ยอยู่ในชาวธาตุเดียวกันครับคือชาวเมถุนตุลกุมและอีกชาวธาตุหนึ่งเลยคือชาวธาตุไฟครับชาวราศีเมษราศีสิงห์และชาวราศีธนูนะครับก็จะเป็นอะไรที่เหมาะสมกับดวงชะตาและเหมาะสมกับความสัมพันธ์มากๆนะครับสำหรับชาวธาตุลมนะก็ต้องบอกเลยว่าถูกจริตนะครับเป็นคู่สมพงษ์นะครับอยู่ด้วยกันแล้วยั่งยืนยาวนานนะครับก็ต้องบอกเลยว่าวิธีการเติมเต็มความหวานเนี่ยของชาวเมถุนตุลกุมจริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องยากเลยครับนะครับเพราะชาวเมถุนตุลกุมเนี่ยมักจะเป็นชาวธาตุที่ชอบท่องเที่ยวนะครับแล้วก็เปิดใจกับเรื่องความรักมากๆเลยคือพอได้เที่ยวแล้วจะมีความรู้สึกอุ่นใจนะครับแล้วเขาเป็นคนรักครอบครัวมากๆคุณจงไว้ใจได้เลยครับว่าเขาจะไม่ทิ้งคุณและครอบครัวหนีหายจากลาไปไหนเพราะมันคือการเติมเต็มความหวานในชีวิตคู่อย่างแท้จริงนะครับ